ดูประทับทรงเจ้าแม่ตะเคียนสีจันฉายระรำชูนิ้วหวังได้เลขเด็ดก่อนหวยออกชาวบ้านจากทั่วสารทิศได้เดินทางมากราบไหว้แม่ตะเคียนสีจันฉายอายุกว่า489ปีเพื่อขอโชคลาภณวัดปากคลองหมู่ห้าตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทยัยเนื่องจากใกล้วันหวยออกโดยในวันนี้ ได้มีคนทรงเจ้าเจ้าเดิมมาประกอบพิธีอัญเชิญเจ้าแม่ตะเคียนสีจันฉายมาประทับร่างทรงซึ่งก่อนที่เจ้าแม่ตะเคียนจะประทับร่างก็ได้มีการประกอบพิธีโดยร่างทรงได้ทำพิธีจุดธูปบูชาสักพักร่างทรงก็ได้ลุกขึ้นและร่ายรำไปมาร้องขอมากพูมาเคียวโดยกล่าวว่าอยากจะให้ช่วยชาวบ้านมาช่วยกันสร้างโบสถ์ ให้วัดปากคลองแห่งนี้ที่ยังสร้างไม่สำเร็จให้สำเร็จจากนั้นร่างทรงได้แรดรำต่อและชูไม้ชูมือกลางนิ้วไปมาสลับซ้ายขวาทำให้ชาวบ้านที่มาร่วมวิธีต่างนำโทรศัพท์มือถือมาบันทึกภาพไว้เพื่อนำไปตีเป็นตัวเลขซึ่งบางรายตีได้เลข752บางรายตีเป็น71ซึ่งก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล หลังจากที่เจ้าแม่ตะเคียนออกจากร่างแล้วชาวบ้านต่างก็แห่กันไปที่แผงลอตเตอรี่ที่มารอขายหลายแผงเพื่อซื้อเลขเด็ดกันเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ทางคณะร่างทรงยังได้มีการนำไม้ตะเคียนมาแกะสลักเป็นรูปแม่ตะเคียนจันฉายขนาดสูงสองนิ้วจำนวน100องค์เพื่อให้ชาวบ้านได้ร่วมบูชาในราคาองค์ละ599บาท เพื่อนำเงินร่วมสร้างพระอุโบสถกับทางวัดปากคลองอีกด้วย